เซ็กซี่ออร่าเปล่ง ทับทิม มัลลิกา ยิ้มร่าท้าแดดโชว์ความแซ่บในชุดทูพีซสดใส เซ็กซี่บาดใจจริงใจจริงสำหรับสาวสวยขวัญใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทับทิม มัลลิกาจงวัฒนาที่ต้องบอกเลยว่าปล่อยความเซ็กซี่เมื่อไหร่ทำหนุ่มๆละลายไปตามๆกันอย่างล่าสุดเจ้าตัวก็จัดเต็มเซ็กซี่อีกรอบ คราวนี้ไปเซ็กซี่กันที่เกาะพีพีแต่ละช็อตแซ่บซีดอโดนใจ โดยสาวทับทิมได้โพสต์ความแซ่บให้แฟนๆ ได้ชมกันผ่านอินสตาแกรม แอท ที ยู บี ที ไอ เอ็ม โอ เอฟ เอฟ ไอ ซี ไอ เอ แอล เป็นภาพความเซ็กซี่อวดรูปร่างสวยเป๊ะผิวขาวเปล่งออร่าในชุดทูพีซตัวน้อยๆสีเหลืองพร้อมกับรอยยิ้มสดใสและยิ่งเห็นท่าโพสของสาวทับทิมแต่ละท่าแล้ว ยิ่งทวีคูณความแซ่บเข้าไปอีก งานนี้เพื่อนๆแฟนๆพากันเข้าไปคอมเมนต์ชมความสวยสดใสและความเซ็กซี่เบอร์สุดของสาวทับทิมกันยกใหญ่
เธอคอนเทนต์เราอ่ะ ดูพระอาทิตย์ตกอาทิตย์จะไปแล้วให้เขาดูหน่อย ถามจั่วหัวอีกแล้ว <laughs> ใครถูกลอตเตอรี่สองงวดติดคะ <laughs> เฮ้ย เราอ่ะ เรา